นโยบายสำคัญประการหนึ่งของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในปัจจุบัน คือการยกระดับและพัฒนานิคมอุตสาหกรรม สู่การเป็นนิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ สี่จุดศูนย์ Smart Eco Industrial Estate นิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ สี่จุดศูนย์ เป็นรูปแบบการบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรมหรือโรงงาน โดยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล หรือการปรับปรุงกระบวนการเพื่อพัฒนาระบบบริหารจัดการหรือกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างมีนวัตกรรม ตลอดห่วงโซ่คุณค่าอย่างยั่งยืน ให้มีความปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เกณฑ์ตัวชี้วัดการเป็นนิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ สี่จุดศูนย์ และโรงงานอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ มีอยู่ด้วยกัน แปด หมวด ประกอบด้วย หนึ่ง ระบบเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ Smart Environmental Surveillance สอง ระบบการจัดการน้ำอัจฉริยะ Smart Water สาม ระบบการจัดการพลังงานอัจฉริยะ Smart Energy สี่ ระบบการจัดการสิ่งปฏิกูลหรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้วอัจฉริยะ Smart Waste ห้า ระบบป้องกันด้านความปลอดภัยอัจฉริยะ Smart Safety Emergency หก ระบบขนส่งอัจฉริยะ Smart Logistics เจ็ด ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศอัจฉริยะ Smart ไอ ที แปด อาคารอัจฉริยะ Smart Building สำหรับนิคมอุตสาหกรรม กระบวนการผลิตอัจฉริยะ Smart Process สำหรับโรงงานอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรม และโรงงานในนิคมอุตสาหกรรม ที่จะได้การรับรองเป็นนิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ สี่จุดศูนย์ และโรงงานอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ต้องมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการตามข้อกำหนดเบื้องต้น คือ นิคมอุตสาหกรรม ต้องได้รับการรับรองนิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ อย่างน้อยระดับ Eco Champion และโรงงานอุตสาหกรรม ต้องได้รับรองระบบมาตรฐานต่างๆ อย่างน้อยหนึ่งระบบ สอง ดำเนินการตามเกณฑ์ตัวชี้วัดการเป็นนิคมอุตสาหกรรม ท่าเรืออุตสาหกรรมเชิงนิเวศ สี่จุดศูนย์ และโรงงาน สี่จุดศูนย์ ซึ่งประกอบด้วย ตัวชี้วัดหมวดบังคับ คือ ระบบเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ Smart Environmental Surveillance และเลือกดำเนินการเพิ่มเติมในหมวดอื่นๆอีกอย่างน้อยหนึ่งหมวด จึงจะผ่านการรับรองเป็นนิคมอุตสาหกรรม ท่าเรืออุตสาหกรรมเชิงนิเวศ สี่จุดศูนย์ หรือโรงงานอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ โดยในปัจจุบันการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้มีการตรวจประเมินเพื่อให้การรับรองเป็นนิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ท่าเรืออุตสาหกรรมเชิงนิเวศ สี่จุดศูนย์ แล้วจำนวน แปด แห่ง และโรงงานอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ จำนวน สิบสอง แห่ง การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย มุ่งมั่นที่จะยกระดับนิคมอุตสาหกรรมในประเทศไทย สู่การเป็นนิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ สี่จุดศูนย์ Smart Eco Industrial Estate เพื่อเป็นผู้นำการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมครบวงจร ระดับภูมิภาค ด้วยนวัตกรรมสู่ความยั่งยืน